ยกมือขึ้น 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 นี่กะสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งการ โอ้เกือบแม่นถือรถเหยียบคอตัวนี้ การเตะกุ้งโอ้ย แม่เตะกุ้งแม่เตะปลาซิว นี่กะอาจารย์ไง เป็นเทคนิคลับเฉพาะป่ะครับนี่
เทคนิค YouTube ครับ
YouTube ครับ
YouTube พาเฮ็ด
โอ้อาจารย์ทูอาจารย์ทูพระเย็นเนาะ
ครับทูพาเฮ็ด
ปาดขวด มันก็จะเป็นอยู่ข้างทางครับช่วงนี้ ปาดขวดกะ ปาดเนี่ยมันเป็นวงกลมเพื่อจะได้ยัดเงียเลาะเงียลงไปเนาะ อันนั้นมันแม่นเต็มแล้วบ่ล่ะ
เที่ยวยางไปเบิ่งอยู่
นี่ก็เสียบเขานี่ มันเป็นลักษณะนี้ ปาดง่ายกว่าเนาะ ปาดเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็ยัดลง โอ้ นี่แหละ
ขวดหน่อย
เด็กขวดหน่อยขวดหนึ่ง เอาขวดเก่าก็ได้ตัวนี้
หาขวดหน่อย
ฮะ อันนี้เป็นอหย่างมันครับเนี่ยอาหารล่อเหยื่อล่อ
เหยื่อล่อครับ
เหยื่อล่อมันจะมีอะไรบ้างครับนี่เหยื่อล่อนี่
ใส่ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ครับ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
คลุกกะปิ
คลุกกะปิมีอัตราส่วนบ่ครับหรือตามสะดวก
ตามสะดวกครับ
ตามสะดวกเลยเนาะ
มักเหม็นหลายก็ใส่หลาย
มักเหม็นหลายก็ใส่หลายมักเหม็นหน่อยก็ใส่หน่อย ฝนก็เริ่มสิตกแล้วล่ะ
ไปแล้วก็แล้ว
แล้วก็เอา
ยัดเข้าไปในขวดครับ
ขวดน้อยเนาะ
แม่นนี่แหละ
เอ๊ะฝนตกแล้ว
ฝนตกท่านได้แล้วอยู่
เข้าไป
นี่คืออันหนึงเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย
อันหนึ่งอัน
หนึ่งดอก
ก็จะตั้งลักษณะที่เนาะ ดอกที่สองบัดทีนี้ ดอกที่สองก็ยัด
ยัดเข้าไปอีก โอ้คือใส่หลายแท้
ใส่หลายแท้ที่พ่อสองอันบ่ล่ะ ได้เอาน้ำมาล้างมือน้ำบ่ล่ะ
ล้างในคลองนั่นล่ะ
หอมเด้ที่ขึ้นรถ อันนี้สูตรนี้ได้มาจากไสครับนี่
YouTube ล้วนๆครับ
YouTube ล้วนๆนะครับ สูตรนี้คือ YouTube ล้วนๆนะครับ ผมกับปีที่เหลือนะครับ ผมก็เอาไว้ให้แก้วตำเมียนะครับ
เก็บไปพร้อมไปจอยอยากกินแห้งเลย
ระวังรถนะครับระวังรถ เนื้อตกแล้วสิได้มันบ่ ครับนี่แหละครับตามวิถีชีวิตครับผมของชาวอีสานหาอยากหากิน หากินแล้วก็หาอยาก นี่จานเปียกนะอุดรครับ ย่างไปไกลเด้อ เด็กรถตู้จับเด็กน้อยเด้อคิวคิว ไปยัดใส่ตัวนั้นดีป่ะ
ฮะ
เอาไปยัดใส่ตัวอยู่ข้างในอีกป่ะ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้ จานไง ลงไปยามบ่ เอาถุงให้เพื่อนก่อนแม่ล่ะ ถุงนั่นแหละ ยื่นถุงลงไปเปียกเปียกถุง เปียก เอาลูกไฟยังเสียเสียยามมันเห็นสัตว์ เป็นไร
เอาบ่บอกหอย
ฮะ
เอาหอยบ่
เอาปักหอยมันจีเน่าก่อน เอาวางไว้กับขังกันนะนั่นแหละเดี๋ยวมันจะไม่เจ็บเอาเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนได้อยู่บ่ป่าน่ะ มียืนบ่ ใส่อัน ยื่นกล้องเบิ่งเนี่ย ไม่ต้องขยายไม่ต้องซูม นั่นโอเค เทเลยครับบัดทีนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นการเท
ต้องเหลืออากาศไว้นำ เพราะว่าถ้าบ่มีอากาศมันตาย
ปากขวด นั่นแหละนั่นแล้ว เอายามอันนี้บัดที่นี่ ใส่อันนี้ โอ้บักหอยกับพ่อบักหอยอันนี้คือได้หน่อย นี่ยังล่ะ บีขึ้นยังล่ะ เข้าเมืดบ่ โอ้เตียนดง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 เลย ลืมจงไว้จะขวดเนาะ
ไปที่เดือด
ไปจีเดือด เอา
ก็จะดีจะดี
มันออกเป็นยังไงคือว่า ไม่ได้หน่อยแต่ว่า
มันเลี้ยวน้ำมันบ่จมน้ำเนาะน้ำบ่จม
อะไรอะไร
มันขวดแรกมันเป็นน้ำข้นใส่วะขวดแล้ว ขวดเริ่มเข้าไปแล้วคุณ เอาเดี๋ยวก็มาเอาใส่ไว้จาน เพิ่มเข้าอีกสิ มันบ่มีกินแล้วนี่ยามเดียวเบิ่งหน้าเจ้าแล้วเด้อ ยามหลับยามนอน มันเข้าบ่อันนั้นบ่วะ ตัวมันเข้ามาบ่ได้บ่เข้ามันหลายโพดบ่ เอาเสียงไว้นี่ล่ะ หาได้ใส่ไว้หาไป ไอ้มื้ออื่นเช้ามาอย่าง
นี่มันที่เขาใช่บ่ล่ะมันคือว่ายังไง
เขา เข้าบ่ มันบ่ลอยจังซั่นบ่ โอ้น้ำออกหมด โอ้น้ำมันแม่นน้ำอันออกมัน เอาละจกละบาดที น้ำมันขุ่นเหรอ เอาละ เอาละลอยไปจังซั่นละโอ้มันคือเงียงวะ มันคือจะแข็งมาเปียก ปลามันตื่นโพดน้ำปลาที่บ่เข้านะ เอาน้ำใส่หลายๆหลด
ว่าเห็นบ้าเมื่อกี้นี่
เอ
เห็นเก่งคุณพ่อพี่บ้า
อ ปลามันหลายอยู่วะ
นี่มันเข้าแล้วตัวนั้น
เออนี่ละนี่ละจังซี่ละเออจังซี่จังซี่ได้อยู่จังซี่ได้อยู่ ฮะ
น่าจะมีกุ้ง
นี่รอบแรกครับยามรอบแรกเดี๋ยวมาเปลี่ยนเงียคือแล้วอีกอันนึง ยางมา ถ่ายอยู่นั่นละยาง นี่ครับ ว่าอยู่ไป
ทางได้ปะนี่
ที่ขึ้นมาล่างน้ำพังพี่ เป็นยังไงเนี่ยครับมีความมั่นใจหลายปานใดครับมื้อนี้
คนลนกี่ต้ม <laughs> เยอะมาก
122% พุ่น
122% มันจะใส่ครับอัน 22% นี่
มาแต่ซอย22
โอ้มันจะใส่22โอเค ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มาโอ้คือบ่เขาอ่ะ โอ้ ทางใด
ได้กี่ต้ม ใส่บ้านนี้นำได้บ่เอ่ย นี่ก็บีบขี้ที่ละโตนี่